เดี๋ยวผมพาจะไปดูอ่าเจ้าข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อมึงข้าวเหนียวนะครับ นี่อันนี้แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์หลักนี่พี่น้อง บรรยากาศนี่เจ้าข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวเอ้ย อ่าอยู่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนอนครับตอนนี้ข้าวเหนียวกำลังนอนนี่ครับ ข้าวเหนียวนอน วันนี้นอนนะครับส่วนมากนอนนะครับนอนนะครับ บรรยากาศง่ายๆเลยนะครับเนี่ย คอกควายง่ายๆเลยนะครับเนี่ย ของฟาร์มนะครับ นี่ครับ ลูกของเขานะครับเนี่ยแต่ละตัว นี่ครับ นี่ครับนี่คือเจ้าข้าวเหนียวนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นเจ้าข้าวเหนียวได้อพี่น้องเด้อนี่ครับเจ้าข้าวเหนียว นี่ วันนี้ก็มาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องแวะมาบ้านพี่น้องสารคาม แวะมาบ้านมันเป็นทางผ่านบ้านผมพอดีพี่น้องก็แวะมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับข้าวเหนียว เพิ่นนอนช่วงนี้เพิ่นนอนพี่น้องนะเพิ่นนะบรรยากาศ นะครับ เพิ่นที่นอนคอกเพิ่นก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ครับนี่นี่แม่พันธุ์แต่ละตัวนี่ครับ